นี่ครับ ต้นปรงมะพร้าวเต่าครับ ไซส์ใหญ่นะครับ พอดีได้มาว่าจะ ปลูก ปลูกให้ดูนะครับ ได้มาเขาตัดใบตัดราก แล้วก็มีต้นเล็กอีกต้นนะครับนี่ นี่ทางหัวมันนะครับ นี่ทางรากนี่ก็ ทา ปูนแดงไว้นะครับ ทิ้งไว้สักพักแล้วครับ เผื่อแล้วปลูกแล้วมันไม่ติดโรคอะไรอย่างนี้ นี่ครับ ต้นใหญ่ก็ลายสวยดี มีหลายลายนะครับนี่แบบเป็นต้นเดี่ยวมีเป็นต้นคู่อะไรอย่างนี้ก็มีหลายอย่างแต่แต่ชอบครับต้นนี้ นี่ครับดินปลูกต้นปรงนะครับก็ ดินหนึ่งส่วนนะครับดินหมักอะไร หนึ่งส่วนแล้วก็ ทรายครึ่งส่วน ดินภูเขาไฟครึ่งส่วนนะครับ หรือถ้าใครไม่มีนะครับ ก็เอาทรายหนึ่งส่วน แล้วก็ดินหมักหนึ่งส่วน ดินนี่ผมเป็นดินที่หมักเองนะครับ ก็มี ขี้งัว แกบดิบ ขุยมะพร้าวคลุกเคล้าให้กับเข้ากันแล้วครับ แล้วก็เอาไตรโคโนมาใส่หน่อยนึงแล้วก็ลำใส่แล้วก็หมักประมาณเดือนหนึ่งครับ หมักแล้วเขาจับแล้วไม่ร้อนครับจับแล้วไม่ร้อนเนี่ยเราก็ถือว่าใช้ได้ละ หรือใครจะมีอะไรใส่ไปก็ได้ครับผมไม่มีเปลือกไข่ก็ใส่เปลือกไข่นะครับ หรือว่ามีมูลไส้เดือนก็ใส่มูลไส้เดือน เนี่ยครับแล้วแต่ที่เรามีอะไรหรือดินถุงทั่วๆไปนี่ก็ได้ครับ เนี่ยเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เราก็มาปลูกได้ครับ เนี่ยครับเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เนี่ยครับปลูกเราก็หา ถ่านครับรองหินอะไรก็ได้ครับ รอง แล้วก็ใส่ดินเลยครับ ใส่เยอะๆเลย เราไม่ต้องปลูก ปลูกนี่เราไม่ต้องใส่กระถางใหญ่มากนะครับบางคนเห็นถั่วใหญ่ใส่ใหญ่ เราก็ปลูกกระถางเล็กก่อน ให้มันเหมือน ใหญ่มากบางทีมันมีความชื้นเยอะครับมันจะเน่าได้ ครับ เดี๋ยวเราใส่ แล้วเราก็ เทไปให้หมดเลย ครับ เดี๋ยวเราปรงมาปลูกเลย ขนาดนี้ก็ หรือจะใส่เยอะกว่านี้ครับเดี๋ยวก็ได้ นี่ปลูกต้นใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวต้นเล็กผสมดินใหม่ดินไม่พอ ครับ เราต้นใหญ่ใส่เลยครับเราโชว์โขดด้วยครับอย่างเงี้ย นี่ครับ ปลูกอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดู เนี่ยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เรียบร้อยก็รอเดี๋ยวรดน้ำแล้วก็ รอมันแตกใบนะครับเอาไว้ร่มก่อนนะครับช่วงนี้ ให้มันแตกใบแล้วก็แดดเลยครับ ครับส่วนต้นเล็กแล้วก็รองด้วยถ่านเหมือนเดิมครับ นะครับแล้วก็ดินกระสูบเดิมนะครับ ใส่ไปเลยครับ อันนี้จะใช้กระถางทรงสูงหน่อยนะครับ จะทำแบบเป็นไม้โขดอยู่ในโต๊ะรวมไม้โขด ใส่ให้เต็มไปเลย ดินเราล้วนๆอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ เอาต้นปรงของเรา ปลูกไปเลยครับ เราก็ ใส่ดินหรือว่าเดี๋ยว โรยหินภูเขาไฟก็ได้ครับ ให้สวยๆ เดี๋ยวรดน้ำนะครับ เนี่ยเป็นเรียบร้อยครับ รอแตกยอดครับ นะครับ เดี๋ยวรดน้ำก็ไว้ในร่มก่อนนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยออกแดดก็ได้ครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ครับแล้วแต่นะครับดูยอดออกก็ รอดรอดเริ่มเดินนะครับเราก็เอาออกแดดร้อยเลยครับ เนี่ยครับเราก็โรยหินภูเขาไฟไปครับ เวลารดน้ำจะได้ ดินไม่กระเด็นมาติดพวกหัวเนี่ยนะครับ นี่ก็รดน้ำได้เลยนะครับแต่ของผมว่าพอดีได้มาใหม่ๆไม่รู้เขา ขุดมาเมื่อไหร่นะครับก็ ว่าจะทิ้งไปสักวันวันสองวันก่อนครับ ให้รากมันแห้งสนิทนะครับจะได้ไม่ไม่เกิดเป็นเชื้อรานะครับ อีกต้นหนึ่งต้นเล็กเนี่ยครับ ก็ทำเหมือนเป็นไม้โขด ก็ ส่วน มีต้นนะครับที่ปลูกไว้นานแล้วนะครับ นี่ปลูกไว้นานแล้ว นี่ปลูกไว้นานแล้วก็ใช้สูตรดินแบบเดียวกันนะแต่อันนี้ไม่ได้ผสม หินภูเขาไฟนะครับเอาทรายเลยทรายทรายส่วนหนึ่งดินส่วนหนึ่งก็ ขึ้นดีนะครับ ยังแต่หัวเล็กอยู่ครับ ติดแล้วครับอันนี้ลูกเนี่ย มีใบสามใบ เนี่ยครับนะครับ นี่ก็เป็น ยอดยังไม่เกิดนะครับ เพิ่งโปดใหม่เนี่ยก็ตัดมาหมด เดี๋ยวรอ แตกใบใหม่ก่อนครับ รดน้ำก็ไม่ต้องบ่อยครับวันเว้นวันถ้าติดแล้วก็ ลืมไปเลยก็ได้ครับอาทิตย์หนึ่งรดครั้งก็ได้ครับ แต่ถ้าใส่กระถางเนี่ยอาจจะสองสามวันครั้งนะครับ เนี่ยครับปรงมะพร้าวเต่าครับ ปลูกมาเนี่ยครับต้นนี้นะครับ เจ็ดเดือนแล้วครับเนี่ยเพิ่งจะมีสัญญาณชีพมานี่ครับ แทงใบเล็กๆเนี่ยครับเขียวๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็นานเหมือนกันครับ ก็รดน้ำก็อาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะช้าเพราะว่าผม วางแดดไม่แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือแดดในประมาณ ครึ่งวันเช้านะครับ บ่ายก็มีนิดๆอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับอาจจะทำให้ช้าหรือไม่แน่ใจนะครับ ก็เอาวางไว้พอดีที่วางมีประมาณตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับปรงมะพร้าวเต่าผ่านจากการถ่ายครั้งแล้วนะครับ หกวันนะครับ นี่ก็เจ็ดเดือนหกวันนะครับ เริ่มยาวแล้ว นะครับ ปรงมะพร้าวเต่าครับปลูกมาเจ็ดเดือนสิบเอ็ดวันครับ ใบเริ่มขี้นะครับ นี่ก็ห่างกันถ่ายครั้งที่แล้วนี่ห้าวันนะครับ นี่ครับปรงมะพร้าวเต่าครับเจ็ดเดือนสิบหกวันครับ ห่างกันถ่ายครั้งที่แล้วนะครับ ห้าวันนะครับ แล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ปรงมะพร้าวเต่าครับเจ็ดเดือนยี่สิบสองวันแล้วครับใบก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ออกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับยังหาที่วางไม่ได้เลย ก็แดดแดดครึ่งวันเช้าครับ ประมาณนี้ครับ